10 อันดับนางเอกญี่ปุ่นที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในปี 2025 อันดับที่ 10 ริกะ สึบากิ นี่คือตัวอย่างผลงานบางส่วนของเธอ
体験入会って
あ、はい。では、着替えの早速体験してみます。
อันดับที่ 9 ยูอิ เทนมะ นี่คือตัวอย่างผลงานบางส่วนของเธอ
一日楽しく過ごしたいなと。
やったー。私も楽しみにしてました。うん、めっちゃ遊び行きたいって思ってた。
อันดับที่ 8 อาคาริ นิอิมูระ นี่คือตัวอย่างผลงานบางส่วนของเธอ อันดับที่ 7 ฮินาโกะ โมริ นี่คือตัวอย่างผลงานบางส่วนของเธอ อันดับที่ 6 ฮิมาริ คิโนชิตะ นี่คือตัวอย่างผลงานบางส่วนของเธอ
おい、あれは何？まさか源氏さんのお孫さんだとは思わなかったよ。ひまりちゃん。
อันดับที่ 5 ยูอิ ฮาตาโนะ นี่คือตัวอย่างผลงานบางส่วนของเธอ อันดับที่ 4 มิซึกิ ยาโยอิ นี่คือตัวอย่างผลงานบางส่วนของเธอ
お休みしてました？起きてください。すぐ終わりますからね。失礼しますね。じゃあ、まずは、お熱から測っていきましょうか。失礼します。
อันดับที่ 3 วากะ มิโซโนะ นี่คือตัวอย่างผลงานบางส่วนของเธอ อันดับที่ 2 คันนะ เซเตะ นี่คือตัวอย่างผลงานบางส่วนของเธอ อันดับที่ 1 อิจิกะ มัตสึโมโตะ นี่คือตัวอย่างผลงานบางส่วนของเธอ
松尾さんは彼氏とか？
それセクハラですよ、部長。いないです。
好きなタイプとか？
好きなタイプは、強いて言えば背の高い人とかですかね。
背の高学歴とか。
小林さんいるじゃないですか。
あ、物に例えです。
まあ嫌いではないです。
あ、人柄いいもんね。
そうです。コーヒー飲みます？
あ、ありがとう。気が利くね。
新井さんは飲みますか？
はい。あ、僕はホットベリー系でいいですか？
そんなのないです。
じゃあ、コーヒー。
はーい。
確かね、ここら辺だったと思うんだけどな。
なんか来たらボンって適当に埋めちゃいそうだよね。
そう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 、そうだよね。
เป็นยังไงบ้างครับกับ 10 อันดับดาราหนังAVญี่ปุ่น ประจำปี 2025 ไม่แน่ใจว่าจะถูกใจหนุ่มๆไทยบ้างหรือเปล่า